ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับอีกรอบครับเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้กระโดดออกพี่น้อง อยู่ซื่อเด้งออกเองครับคลิปเด้งออกเองนะ ซอยกันครับซอยกันมันก็สิแล้วไวๆแหน่จักหน่อย เฮ็ดผู้เดียวก็บ่แล้วบ่เปลี่ยนพร้อมครับ ได้ทีมงานมาซอยกัน
ย่ามึงสี่คนเนอะดี
<laughs>
หัวไม่ทำตายต้องกูอยาก
เอ้เพิ่นเครียดให้กันบ่ ฮะ
มันได้ยินแล้วกูที่ห้อง
<laughs>
ไปในห้อง ได้ยินแต่เสียง มันไห้ มันตีไฟ หัว ยายกับแกน มาหาเฮา
เออ
ไปเบิ่งแม่ยายว่ะ บอกเขาตายแล้วยังรู้ตัว
อืม
<laughs>
<laughs> เออ
พ่อแม่กูไม่ตีไม่ขาด้วย
<laughs>
อันนั้นพ่อแม่มึงกู
ไอ้ไก่เนี่ยมันเดียว
อันนี้เอาหินมาใส่
บอกไปมา เนี่ยมึงตีกูนะพ่อแม่
<laughs> อันนี้ก็ พิจารณาฟังเอาเด้อพี่น้อง
หัวเท่าไหร่โอ้มึงมากกว่าเลย
อายบ่
ขี่รถไปเอาทางหันยายแล้วเลยพวก
เออ
ไปเบิ่งแม่แล้วก็ไปดาวยาบาทในเขา
อืม
เอ้ยว่าอย่างนั้นก็ได้ว่า
ว่าดีเนาะอย่างนั้นเนาะ
เฮ็ดหยังก็เบิ่งแม่ว่ามันบ่เป็นหยังได้สูได้ยายเด้อมันตายนี่ว่า ก็คืออยู่
ไก่มืดแล้วครับ
โอ้เสียงเหล่าได้บาด
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อไผสิ
เฮ้ยบ้าคุณน่ะ
โดเนตมาซื้ออิฐหินดินทรายซอยกันก็ฟ้าวเด้อฟ้าวเด้อ <laughs> บ่แล้วเด้อนี่บ่แล้วเด้อนี่ซ้ำนี่ เฮ็ดโรงรถจอดรถครับนี่ละโรงรถ พื้นที่ก็5คูณ12ครับ5คูณ12ความยาว12เมตร ความกว้าง5เมตรครับ นี่ละตอนเฮ็ดก็ เฮ็ดกับเพิ่นนี่แหละครับนี่ เฮ็ดกับเฒ่าแก่เต่ง เฮ็ดโรงรถ บ่มุมมือเฒ่าแก่เต่งคือเก่า ส่วนรถเกี่ยวก็พร้อมแล้ว
มันเต็ม
รถเกี่ยวพร้อมแล้วครับ เห็นเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นมีเจ้าหนึ่งเพิ่นสิให้ไปเกี่ยวครับ
เจ้าหลานไปเดือดโอ้ยแหงเลย
มีอยู่อีกเจ้าหนึ่ง
ไปเอาหยาเอาหยังเลย
ก็ เดี๋ยวค่อยมารอเบิ่ง
ก่อนก็ไปว่า
ทีมงาน ล็อกกี้เฮา นะครับหรือทีมงานเกี่ยวเงินเกี่ยวทองครับผม
แล้วกูบายกล้าบายมันเอาหลานกระดาษเขายังอ่อนอยู่
ฮะ
มันมีก็ยอมอยู่หันแล้วว่ากล้าอุ้มขึ้น
หน้าใหญ่บ่มาบ่มื้อนี้
ไปส่งเรียนมื้อเช้านี้
ผมมานอนพี่บ่ แล้วไปส่งมันโคกพุ่นบัดนี้ <laughs> โอ้ย
แยกกับไปวัดที่มันน้ำกัน เอาหลานไปเด็กไปหา
เฮ็ดลงรถแล้วก็สิ ไปเชื่อมเทรลเลอร์บัดนี้ หมดไปทีละอย่างแล้วไปทีละอย่างก่อน
คนเหงาห้วยเอา
แบตเตอรี่ก็เสื่อมลูกหนึงรถเกี่ยวก็เลย หามันนี่
น้ำใช่ไหม
<laughs> นี่ครับบ่ฮู้ว่าทีมงาน เสียตินทีมงานโทหนึงนี่แล้วไปบุ้รถเกี่ยวเตรียมแล้วไปพรกินนารี น้องพรเพิ่น พี่น้อง FC ผู้ใดฮู้ก็ข่าวๆเด้อ ช่วงนี้ก็ได้ติดตามคลิปแน่บ่ได้ติดตามแน่ครับ คลิปของทีมงานก็เลย อาจารย์โอก็ เบิ่งเพิ่นอยู่ เช้าก็มีFC ครับทีมงานรถดำ บ้านบัวงามในตำบลเฮานี่แหละ ไอ เสียขวัญครับเสียขวัญ ออกมาเล่นน้ำครับเพิ่นเอารถดำมาให้เบิ่งน้ำ เพิ่นว่าเสียดายว่าซั่นบ่ได้ ติดต่อไปหา เพิ่นอยากได้รถดำตัวเครื่องใหญ่ๆ เพิ่นไปเอา120มาครับของซูเปอร์เสียฮีโน่ซูเปอร์เสียเพิ่นว่าบ่ถูกใจเพิ่น ผู้ใดให้ราคาดีเพิ่นก็อาจสิปล่อยให้พี่น้อง <laughs> ใครกล้าซื้อเพิ่นจัก400,000เพิ่นก็ปล่อยอยู่เด้ โอ้ เอาดีได้บ่เอาลูกลังได้บ่มาปูเดี๋ยวมีรถมาปูหินอยู่หน้าบ้านครับเดี๋ยวไปเบิ่ง เพิ่นปูแบบใดเอาหินมาปูคอนกรีตก็จะปูแบบใดสิพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมัน สูตรใดของเพิ่นครับนี่ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด พ่อสวัสดีครับ มันสิคือบ่ <laughs> มันสิคือบ่
ว่าตัวนี้มันจะเอาปูนใส่อยู่
โอ้
ตัวนั้นที่ใส่ข้างมันเป็นเวลาจักหน่อย
เอา ปูนรถโม่ปูนนี่ล่ะติ
บ่แล้วรถถ้าเฮานี่แหละ
โอ้เฮามาผสมเทกันเอา
เทเอาเอง
อ๋อครับครับ มัน คันบ่เทปูนก็บ่ได้ดอกเนาะพ่อเนาะ
เงินมันก็บ่หลายนี่
ครับ เอาก็เงินที่ว่าเฮาแพ้กันล่ะติ
แล้วลงหัน
ครับ
เจ็ดของชาวบ้านเฮากับอบต.นางเพิ่นให้อีกรถนึงเป็น8แล้วลง
อ๋อ
เอามานี่ขอเพิ่นมาใส่นี่
ครับ ก็เงินที่ร้านมีชัยยายเพิ่นฝากมาครับที่แรกว่าสิเอาไป ร่วมบริจาคสร้างกุฏิครับ พอดีผมมองเห็นผลประโยชน์หลายกว่า คือการที่เฮาสร้าง เฮ็ดถนนหนทางนี่ครับ ให้คนได้เที่ยวเนาะพ่อเนาะได้บุญหลายคือกันครับผมก็เลยเอาเงินยายเพิ่นมาร่วมบริจาค ให้กับ เป็น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะเป็นกุศลเนาะ ร่วมบริจาคเพื่อ ซื้ออิฐหินดินทรายมาเฮ็ดถนนหนทางครับมาซ่อมบำรุงถนน ทางเข้าหมู่บ้านครับผมก็ขอฝากไปถึงยายร้านมีชัยนะครับร้านขายอุปกรณ์ เครื่องมือรถเกี่ยวรถแทรกเตอร์อยู่เดชเฮาครับเพิ่นฝากเงินมา200นะครับ ก็ได้เอามาบริจาคร่วมครับที่แรกว่าสิเอาไปถวายร่วมกับ ของทีมงานโทหนึ่งครับ บัดนี้พอดี ผมมองว่า เฮาเฮ็ดบุญนี่เฮาเฮ็ดไสมันก็ได้บุญคือเก่าครับ เพิ่นมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญแล้วเพิ่นก็คือสิบ่ได้ว่าเนาะ แม่ใหญ่ก็คือสิบ่ได้ว่าผมดอกเนาะแม่ใหญ่เนาะคันแม่นได้เบิ่งคลิปนี้ครับ <laughs> ก็ผมได้เอาเงินมาร่วม บริจาค ทำถนนหนทางเด้อครับยาย เฮ็ดมาตั้งแต่ตีนบ้านบัวแม่นบ่พ่อตีนตำบลบัวงามครับเฮ็ดมาเรื่อยๆแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิซื้อปูนครับ ซื้อปูน มาผสมเทส่วนที่เป็นหลุมเป็นบ่อนี่ครับ เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับมันเป็นหน้าฝน การที่เฮา ปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงถนนหนทางให้พ่อแม่พี่น้องไทบ้านเพิ่น ได้เที่ยวได้ใช้ แล้วก็ลูกๆหลานๆเฮาได้เดินทางโดยความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นบุญครับนี่ก็ พอเราก็ค่อยเบิ่งการทำงานของส่วนกลางครับเป็นเจ้าหน้าที่ ที่คอยดูแลส่วนกลางการควบคุมการทำงาน นะครับ นี่ครับผมก็ ร่วมบริจาคคือกันครับซอยกัน มีหยังก็ซอยกันครับ อนาคตภายภาคหน้าก็บ่แน่ครับ ผมอาจจะลองคุยครับ ทีมงานโทหนึ่งทีมงานเสียตินช่างเอี้ยวครับ เพราะว่า อยู่วัดบ้านนาเรื่องวัดบ้านที่ผมอยู่นี่ครับ หลวงปู่ที่อยู่ในหมู่บ้านที่เพิ่นจำวัดอยู่นี่เพิ่นเป็นพระเกจินะครับ เพิ่นมีโครงการว่าจะสร้าง ซุ้มประตูใหม่แม่นบ่พ่อ สิเฮ็ดซุ้มประตูเข้าวัดใหม่ครับ เนื่องจากว่าซุ้มประตูเข้าวัด บ่สามารถที่จะให้รถบัสหรือรถ ประเภทรถแห่รถหยังที่สูงๆเข้าได้นะครับ ก็เลย สิได้ เฮ็ดผ้าป่า เพื่อเอาเงินตัวนั้น มาร่วมกัน เฮ็ดซุ้มประตู โค้งเข้าวัดหลวงปู่จันทร์ครับ วัดบ้านนาเลิงวัดหลวงปู่จันทร์พระเกจิดังเมืองอุบลเฮานี่แหละครับ ซึ่งพี่ๆน้องๆหลายๆคนก็สิบ่ฮู้เนาะ ว่าหลวงปู่อยู่บ้านนี่เพิ่น เป็นพระเกจิแล้วก็เพิ่นปลุกเสก วัตถุมงคลให้กับวัดหลวงพ่ออินแปงจังหวัดอุบลเฮาครับ ก็อย่าลืมเด้อครับถ้าผมมีโอกาส ได้ขอความร่วมมือขอความกรุณาจากพี่ๆน้องๆ FC ก็ซอย ร่วมกันทำบุญมาในเด้อแต่ว่ายังบ่แม่นตอนนี้ครับเดี๋ยวจังใด เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวให้พี่ๆน้องๆได้ทราบ ผมก็สิไปขอคุยกับเสี่ยติน ขอคุยกับเสี่ยตินคุยกับช่างเอียวนะครับ คุยกับทีมงานรถดำ ทางบ้านกรวดเฮาก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่า อยากจะขอ เป็นผ้าป่านะครับขอเป็นผ้าป่ามาร่วมสร้างมาร่วมทำบุญเนี่ย สิมี ความกรุณาบ่นั่นนะเดี๋ยวจังใดเฮาก็จังสิได้คุยกันอีกเทื่อนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็ นี่แหละครับ ผมกำลังสิเฮ็ดโรงรถพอดีผมเห็นเพิ่นมาเทหินเทปูนนะครับ ช่วงนี้ก็ งบประมาณของทางอบต.เพิ่นก็ลงแน่ แล้วก็ ไทบ้านก็ ร่วมกันบริจาคเพื่อเอาเงิน มาบำรุงเองเนาะพ่อเนาะเฮาสิรอแต่เงินหลวงก็บ่ได้เนาะ ครับ เฮาก็ต้องคือบ้านเฮาครับต้องซอยกันพัฒนาซอยกันดูแลครับผม สิ่งใดมันบ่ดีเฮาก็ ซอยกันเฮ็ดให้มันดีขึ้นครับเฮาสิไปหวังพึ่งแต่ รัฐบาลหรืองบประมาณก็บ่ได้ครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ รู้ๆกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหยังหลายครับ <laughs> นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปการพัฒนาครับเพราะว่าสิเป็นพัฒนาถนนหนทางแล้วก็ผมก็พัฒนาโรงรถผมเองพร้อม <laughs> ตอนนี้ก็เฮ็ดโรงรถอยู่ครับเฮ็ดโรงรถเทโรงรถ ได้ความอนุเคราะห์จาก รถดำของทีมงาน ในตำบลครับเพิ่นเอาหินมาเทให้ หินลูกลังครับผม ลูกลังช่วงนี้ก็ มันก็ บ่แข็งตัวปานใดเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนมันจะมีขี้ดินเหนียวปนๆมาแน่ ก็ภาวนาอย่างเดียวว่าหลังจากเกตแล้วก็อย่ามีฝนตกมาห่ำใส่เท่านั้นเนาะ มันจังสิบ่เละ ครับ ตอนนี้ผู้ใดก็เตรียมตัว เตรียมรถเตรียมล่าครับ เพราะว่า รถใหญ่รถน้อยเป็นช่วงที่เตรียมตัวกัน นะครับผมก็เตรียมรถเกี่ยวเตรียมอันนี้ นะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้ คิดมูลค่าหยังเด้ครับที่เพิ่นมาซอยนี่ คือเป็นกิจกุศลครับเป็นกุศล เป็นการซอยเหลือพัฒนาชุมชนพัฒนาหมู่บ้านครับ ซึ่งผู้ใด พร้อมที่สิ สร้าง หรือว่าบริจาคหรือว่าสิเป็นกำลังครับก็นี่ล่ะเพิ่นก็มาซอยกันนะพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังใดผมเสียเฮ็ดคลิปให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งอีกเพื่อในโอกาสหน้ามีโอกาสได้เฮ็ดผ้าป่ามาอาจจะพอทีมงานโทหนึ่ง ทีมงานรถดำแต่งรถดำซิ่งอยู่ในโซน อุบลเฮาอาจสิว่าโอ้ทีมงานรถดำเพิ่นมาเดชอุดมพากันไปขอสติกเกอร์ขอเสื้อขอหมวกก็ว่าไปเนาะครับก็มีโอกาสครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับผม เพราะว่าผมก็หนึ่งในทีมงานโทหนึ่งเนาะ ก็สิขอความร่วมมือจากน้องๆอยู่แต่ว่าระยะทางจากคุณมาพี่ก็ไกลเติบครับ ก็เลยบ่ทันได้ฮู้ว่า เสียดมาเป็นลักษณะใดแบบใดเด้อพี่น้อง คอยติดตามคอยเบิ่งกันครับ เพราะว่า รถดำสายบุญโซนอุบลเฮาก็หลายอยู่ครับ นะ จังใดก็ฝากพี่ๆน้องๆนำเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ